Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Lego
Thank you thank you โอ้โห
อะไร
โอ้โห
โคตรจะ ultimate
เฮ้ยวันนี้พกอะไรมาด้วยอะ
เอ้ยวงเล็ก อะไรครับ
เอา เอาเป่าเป่าไม่มีเทียน วันนี้มีทองแทนเป่าเป่าไม่ดูดไม่ดูดตุ้ยเป่าเป่าโอ้โห
ฉันจะเป่าแค่เธอให้เธอเอาไว้ซ่อนไปนะฉันหลบลิขสิทธิ์
ถูกต้องมากนะหน้าตุ้ยมาก
ผมเดาถูกด้วยนะว่าควรจะพูดว่าอะไรตอนนั้น ส่งคลิปช้าหนักตัดต่อปะเนี่ย
อะไรนะ
ส่งคลิปช้าหนักตัดต่อ
โอ้ยโทรศัพท์ค้างเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับผมอ่าผมขอบคุณมาก
อ่าถือหน่อยถือหน่อย
ขอบคุณมากครับ สุดหล่อทั้งสองนะเออพอมีสองคนนี้มาก็รู้สึกว่าเจริญด้านวิตามินซีขึ้นมาทันทีเพราะมีทั้งหัวหอมและแครอทอยู่ในนี้ครับ
และธาตุเกลือแร่ครับเติมเต็มกันหน่อยวิตามิน
เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้
แม่สวัสดีค่ะ
เออคุณอ๋อคุณแม่สวัสดีครับคุณพ่อ
สบายดีเนาะแม่เนาะโอเคครับพี่ happy
เออสนใจผมหน่อยครับ
อ๋อ
อ๋อครั้งหน้าอาจจะต้องมีพิธีกรนะครับ เพื่อ balance ทุกอย่าง
balance balance airtime หน่อย
ไม่นี่ผมขอผมขอเขาเอง
balance airtime หน่อย
ใช่ไงก็จะได้เรียนรู้ไงว่าครั้งนี้มันมันอาจจะเยอะเกินเล็กน้อย
ใช่
โอ้แต่เอาจริงไหมตั้งแต่เห็นงานประกาศคือ รู้รู้เลยว่าแบบมันน่าจะยากมากๆ ขนาดเลโก้แบบ control แบบสามร้อยห้าร้อยคนยังยากเลยพี่ตุ้ยแบบเจ็ดร้อยคน พี่ตุ้ยแบบเอาอยู่ไหมฮะ
ซึ่งเจ็ดร้อยคนน่ะเป็นบอทไปแล้วสี่ร้อย
เป็น bot เหรอ
เป็นเขาแจกเป็นโปรเจคเตอร์ว่าจะเป็นบอท
bot อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
CG เหรอเนี่ยโอ้โห
จริง
จริงป่ะ
สมจริงมากเลย
ๆใช่ น่าจริงแค่นู่นหนังหกเจ็ดคนตอนนั้นนะครับผม
ทุกอย่าง อ๋อเหรอ อ๋อตัวนี้ CG หมดเลยเหรอโอ้ย
ใช่แม่ผมก็ CG มา
เอาเหรอ
โอ้ยแม่
ทดสอบดีกว่าทดสอบเราไปหยิกแก้มแม่ดีกว่า
มานี่ดีกว่าเดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองผมเลยครับฮะครับ
นี่เค้กเค้ก
ครับ ครับผม ผมชอบกินมากสตรอเบอรี่
ถูกต้องนี่รู้นี่เตรียมมาเองเลย
จริงเหรอ อ่ะ ตอบก่อนเร็ว
ค่ะ
ถามอ่ะ
เอ้ย
แบบอุบาท
อาสานะ
โอ้โหสองคำคมๆอุบาท
ขอโทษขอโทษ
คมครับ
ครับ ก็
นะครับ
เอ่อเนื่องในโอกาสวันเกิดน้องตุ้ย
เต้หง
ครับ เมื่อวานผมเห็นคุณอยู่ดึกๆอะนะ
แน่นอนแม่อยู่แม่อยู่
อ๋อโทษโทษนะแม่โทษนะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ก็ดีใจมากเลยที่วันนี้มีคนมาหาตุ้ยเยอะมาก ถึงจะเป็นบอท400 คนก็ตาม
โอ้โห แน่น
ครับผมวันนี้วันนี้เป็นไงสนุกไหมเห็นในเห็นในแฉกแล้วแบบว่าเมาส์ผมกันเยอะมากเลย
โอ้โห ผมเป็นไข่
ก็คือเดี๋ยวนี้แฉเขาเปลี่ยนเวลาออนแล้วเนาะมาไวเลยแหมพี่มดดำไม่กลับมา
อันนี้เป็นพี่มดมดเอ็กนะเอ้ย
จะบอกว่าพี่ตุ้ยเตรียมเซตถ่ายรูปงานวันเกิดตัวเองยิ่งใหญ่มาก
ถูกต้อง
ได้เล่าไปอย่างว่าแบบ
ลืม
ทำไมอ๋อลืมอ๋อ
ขอบคุณมากเลย
ได้
อ๋อ รู้แล้วลืมอะไร
ไม่อะไรไหนไหนเล่าหน่อยแบบว่าเล่าหน่อยว่าเราเราเตรียมอะไรบ้างต้องไปเช่าอะไรบ้าง
ไม่หรือเราถ่ายรูปกันไหมเราจะได้วางเค้ก
เพิ่งถ่าย
ไม่เอาอยากถือ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าเพิ่งถ่ายมันยังได้อยู่
ครับผม ก็คืออยากไปถ่ายรูปคือตอนแรกอ่ะอยากไปถ่ายเซตเดียว คือเซตคางเงียมะเซตนักวอลเลย์เซตเดียว
เออ อันนี้อันนี้คือที่สุดเลยอ่ะ
แต่แต่ว่าฮะ
ดีมาก
อ๋อ ชอบเนาะ
ใช่
ครับผม
ใช่
อ่ะต่อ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 
แล้วก็แบบเอ้ยมันแบบ เราเตรียมไปชุดเดียวแต่ก็เอ้ยเวลามันยังไม่หมดไง ก็เลยขอยืมเสื้อกล้ามเขามาตัวหนึ่ง
อืม
ไม่ได้เอามาใส่เอามาซักเน่อะไร
เฮ้ย
ก็เลยเอามาใส่ก็ได้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเซตนั้นมันเสียวกว่า
อ่า
ก็เลยลงเซตนั้นเปิดลองไปก่อน
อ่าลองลองเชิงก่อน
ลองเชิงก่อน
ลองเชิงตลาดแล้วไงแล้วผลตอบรับ
ผลตอบรับเรียกว่าถล่มทลาย เป็นรายจ่ายถล่มทลายรายได้ไม่มีเลยครับผม แต่ก็สนุกดีแบบไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบไหมครับ
อืม
ชอบรูปเหรอครับนี่ cow control ไหมเวลาปิดบล็อกมันแบบ cow cloud control ไหม
โอ้ยเออเออเออ
yes โอเค ครับผม
เอาอันนี้อันนี้งานตุ้ยนี่งานตุ้ย
อ๋อโทษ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 
เนี่ยเห็นไหมเหมือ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 นไหมบอกแล้วเหมือนนะครับ บอกเลยผมแซวคุณว่าคุณเต้นฉ่ำง้างมาจากยโสธร
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
แล้วนี่ง้างมาจริงๆง้างจากโคราชมาเลยนะโอ้โห
เก่งมาก
เกือบมาไม่ทัน
นี่ไม่เป็นไรพอดีเกือบไปสอบไม่ทันเหมือนกันตอนนี้
ก็ อ๋อเหรอเออใช่เดี๋ยว
เขามีสอบต่อด้วยโหคุณช่างใช้อายุวัย21ได้อย่างคุ้มค่า
ค่อย
เอ้ย ผมมีของมาให้คุณด้วย
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะของที่ระลึก
โอ้ยโอ้ยขอบคุณ
ใช่ใช่เผื่อแบบคุณแหมเก็บไปอันนี้ก็ลืมเล่นเหมือนกันหยิบมานานละ ก็ว่าอะไรคันๆอยู่นี่
แอก
เป็นเกียรติอย่างมาก
โอ้โหพูดตั้งหลายชั่วโมงกินน้ำแค่เนี้ย
แน่นอน
ทำได้ไงวะ
สุดยอดเลย
ไม่สำรองอีกหนึ่งขวดไม่ได้เปิด
ก็บอกแล้วว่าพูดคนเดียวแต่มีน้ำสองขวดคือแค่นี้ทีมงานก็บูลลี่ไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะก็ขอบคุณแครอทและหัวหอมมากๆ
โอ้
ครับที่มาเป็นสลักให้ในวันนี้
อ๋อยินดีครับ
ครับผมผมขออนุญาตรับบทเป็น เอ่อพริกเติมความแซ่บครับ
ไหนพลิกพลิกต้องเป็นยังไงอ๋อ
ใช่โหอันนี้เป็นมุกแบบขี้เกียจเล่นครับมาถ่ายรูปกันดีกว่า
ได้ค่ะ ถ่ายรูป
ครับ ซึ่งเราเราจะทำเหมือนงานแต่งงานคือเราจะโยนเค้กไปอย่างนี้
โยนดอกไม้
ทำได้คุณจะได้มีงานวันเกิดคนต่อไป
คนต่อมา
เออมาผมถือให้
เขาบอกว่าต้องให้ลองเช็คข้างในด้วย
ไม่
อ๋อ
เช็คเช็คเช็คไหนให้ดึงอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีในสคริปต์ด้วยซ้ำลองดูลองดู
อ่ะเราพูดอะไร มาหลายทูบกันดีกว่าครับ
เฮ้ยคิดไม่ทันนะเนี่ยโหสติดีมากเลย
เอามา
เดี๋ยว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 เค้กก็บอกว่ามันยื่นบัตรแล้ว ครับขอตุ้ยเดี่ยวออกรบกวนออกไปหน่อย
ขอโทษนะ
ครับผมเอาเลยพี่ได้แหละ ได้แต่ผมผมผมไม่ลงครับรูปนี้
น่ารัก เดี๋ยวขออุ๊ยเดี๋ยวขอรูป
ถ่ายรูปกับคนคนมาหน่อย
ถ่ายรูปกับทุกคนหน่อย ได้ครับ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อนได้ไหมคะ เซลฟี่สามคนเลย
อ๋อได้ครับ
โอเคค่ะ
ถือให้หน่อยดิ
อ๋อ
ไม่ถือกล้องถือกล้อง
อ๋อ
อุ้ยบวชหรือยังครับเนี่ยครีเอทีฟใช่มัน
มีความรู้เริ่มเลย
อ่า มันเกิดมาได้ยังไงนะเพลงเนี้ย
หนึ่งสองสาม Happy birthday to
Happy birthday to
อ้า
ขอบคุณครับ
โอ้ว้าวหันมาเออ นี่หล่อไหมครับ
โอ้โห หน้าตาดีเชียว
ในวันที่เราท้อก็จะมีพี่น้องนั้นเป็นที่รัก ครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มาในวันนี้
ยินดีมากครับ โอ้โห เรียกว่างาน
ไม่เป็นไรสบายมาก
งานยิ่งใหญ่มากเลยแบบโอ้โห
ใหญ่จริง
อ่ะคุณพูดก่อนเดี๋ยวผมเช็คเพจเอกแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ อาจารย์อาจจะตามสอบไหม
อ๋อ
อุ้ยถ่ายรูปด้วย
ไม่ถ่ายแล้ว
พี่ตุ้ยขอแยกก่อนดีวะ
ครับผม อะไรครับเนี่ยอ่าไหนๆก็มาแล้ว สรุปเลือกอะไรอันนั้น
พี่ตุ้ยพี่ฮงมั้งดิ
อะไร
เยี่ยมไหมเดี๋ยวสมาให้
โอ้
เลือกอะไรครับสรุปแล้วคุณรู้ว่าคุณอยู่กับใคร นี่คุณอยู่ในรายการแล้วเนี่ยตอนนี้
กลับบ้านเลย
วันนี้
โอ้โห
อยู่กับรายการ
สไลเดอร์ชิงตัว
โดยมีผม โดยมีผม TuiChayatorn และ
ผมฮงเชิดพงษ์
เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ เรามีคำถามมาถามเลโก้กัน
อ่า
ระหว่างเพชรเม็ดงามกับเพชรเม็ดนั้นเนี่ย ถามว่าวันนี้กินข้าวกับอะไรมา
อ๋อ
อย่าโลก อย่าโลก อย่าโลก
เหมือนเป็นคำถามที่เตรียมมาจากทางบ้านเลย
เตรียมมา มันขึ้นมาจากจอไง
โอ้โห เป็นขบวนการ
แน่นอนกระบวนการเจ็ดสีเจ็ดแสง ไปที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่า อ่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเกียรติถูกอัญเชิญมา
ถ้าบอกว่านี่ขอมาเองเชื่อปะ
เชื่อ
เฮ้ย
บ้าขอมาเองเลยเหรอ
ใช่
ขอบคุณมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าพูดพูดพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ก็เดี๋ยว ครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าพี่ตุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นคนที่พิเศษมาก เป็นเด็กพิเศษที่เลโก้ภูมิใจ เป็นพี่ที่น่ารักของเลโก้ตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะ คือเอาจริงๆคนอย่างพี่ตุ้ยเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะ เจออย่างเงี้ยเลโก้อาจจะไม่คุยด้วยแล้วก็ได้ จริง ๆ นี่พูดกับพี่ตุ้ยไว้แล้วเหมือนกันว่าแบบ เออเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนาะถ้าเขาบอกก่อนแบบก่อนเลือกก็น่าจะดีกว่าว่าแบบถ้ามันมีสัญญาณส่งมาว่าแบบโอเคจะเป็นห้าคนนี้จริง ๆ จะได้ทำใจไว้นานหน่อยแต่ว่า อืม
โทษทีว่ะ
ไม่เป็นไรครับชิลมาก เรียนรู้กันไปฮะ แต่ก็ท้ายที่สุดเลยคือที่รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เป็นพี่ตุ้ยนะครับผมก็บอกตั้งแต่วันแรกเลยว่าดีใจมากๆที่เป็นชื่อพี่ตุ้ยที่ประกาศออกมานะครับ
ทราบอยู่แล้ว
วันแรกไม่ใช่อย่างนี้เลยตอนแรกแบบ
ทำไมเป็นกูวะ
ไม่รู้กลัวครับผมก็ดีใจ
ไม่เป็นไรครับผมก็ พอยิ่งผ่านมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้พี่ตุ้ยก็ได้รับสิ่งที่เอ่อพี่ตุ้ยแบบคู่ควรมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เพลง งานตำแหน่งวง งานวง งานเดี่ยว พูดไม่ได้พูดไม่ได้ เป็น นักวอลเลย์เดี่ยวครับผม
เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว เซตเองตบเอง
นักเลงพอฮะอ่ะแล้วคุณคุณฮงอะฮะ
ครับผม ผมบอกเลยว่าผมภูมิใจในตัวเขามาตั้งแต่วันแรก โอ้โห
Mirror mirror
นะครับถึงแม้มันจะเป็นเด็กแบบนี้นะครับทุกคนนะครับ แบบว่า
On the wall fix salvation
ถ้าไม่ใช่พวกผมนะผมไม่รู้ว่ามันจะจะต้องจบลงเอยยังไงนะครับ แต่ว่าเป็นพวกผมก็แบบว่าเออน้องมันน้องมันน่ารักมากแบบว่าคอยแบบว่าเป็นกำลังใจเป็น energy ดีๆตลอดอะไรอย่างนี้
Yeah man
ใช่
I listen to you bro
ก็ดีใจมากเลยครับที่ทุกคนแบบว่ามาหาตัวเยอะขนาดนี้แบบว่า
Yes thank you Yo
ช่วงนี้ช่วงนี้แบบว่าอยู่กับมันบ่อยทั้งออนไลน์และออฟไลน์
เฮ้ย พูดถึงเรื่องนี้
อะไร
คือพวกคุณสองคนอ่ะเป็น roommate กันใช่ป่ะ ส่วนใหญ่เวลาไปต่างประเทศ
ใช่
แต่คุณอย่าลืมนะว่าตอน Alpha roommate เรานอนด้วยกันสามคน
อ๋อใช่เม
เย่
ซันเมย์อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยาผมจะเอากลับบ้าน
ไปเลย Happy Birthday อุ๊ย
คนฝรั่งเศสปะเนี่ย
อุ๊ย
คนแบบเยอรมันอะ
อุ๊ย
ครับผม
นั่นแหละครับก็แบบว่าอยู่ทั้งตอนมันแบบทำงานแล้วก็ตอนมันเล่นอะไรอย่างงี้ก็สนุกมากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนจะรัก ไอ้น้องคนนี้ของผมนะครับ กับอีกสองคนด้วยที่ไม่ได้มาก็
โอ้อะไรวะ
ไม่เขามีอย่างอื่นภารกิจต้องทำไง
ผมว่า
ใช่
คุณก็ว่าง
นี่ชวนนี่ชวนให้แล้ว นี่ชวนให้แล้ว
จริงนี่ชวนแล้ว
ชวนใคร
ชวนแล้วทั้งคู่เลย
เออแต่มันยังยังอยู่จีนอยู่
แล้วมันบอกว่า
ใช่
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทอ่านหนังสือ
อีกแล้วเหรอ
เออ
อ่านทั้งปีแล้วนะ
อ่ะ
เป็นวิทย์วะหรือเป็น
อ่ะ ก็เอาจริงๆคนหนึ่งโดนเรียกตัวไปบินอีกคนหนึ่งโดนเรียกตัวไปสอบ
รัฐ
เดี๋ยวเราก็โดนเรียกตัวไปสอบ
โอ้เน่
นั่นแหละครับก็ดีใจมากๆเลยหวังว่าทุกคนจะยิ้มมากไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้
ถ้าเกิดยิ้มน้อยกว่าทุกวันก็ไม่ต้องแปลกใจ
แรกๆมาอาจจะยิ้มสักพักฟังไปเรื่อยอาจจะแบบเออเออ
ก็เมื่อกี้ตอนบีบอะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งนะ
อ่ะ
ครึ่งชั่วโมง
อ่า
ตุ้ยเลยคนเดียว
โอ้โหแล้วไงเป็นไงวันนี้
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อ่า
ขอแห้งนิดหน่อย ถึงปานกลาง ไม่ต้องไม่เป็นไรครับ
น้ำไหม อ๋อ
ห้ามเกือบไม่ทันครับ
เอ้ยเลโก้มานี่ก่อนนี่
คุณมีปัญหาอะไรกับกล่องผมนะ
ไม่อยากให้พี่ตุ้ยแก่ไง
อ๋อ
อยากให้เป็น ว่าเกือบขวบ อยากให้เป็นเด็กสิบสองมาเอาจะโตแล้ว
โอ้ยเหมือนตัวข้างหน้าเลยนะสิบสองอ่ะ
ที่สองแล้วอ๋อตัวจิ๋ว
ไอตัวข้างหน้าคือตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ส้นสูงอะเห็นปะแล้วเห็นอันข้างๆป่ะเสื้อแดงๆอ่ะอันนั้นคือใส่ส้นสูงแล้วปื้ด
เฮ้ย พี่สุดแดงตัวเท่าพี่เลย
เออใส่ส้นสูงรู้เลยว่าอันนี้ใส่ส้นสูงโอ้โห
แน่นอนผม
แต่ขอดูอันนี้หน่อยอ่าโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าบอกวันนี้ก็ใส่มา
ไม่สูงแล้ว
อันนั้นอันนั้นอันใส่ถูกป่ะ
ถูกถูกต้องแล้ว ขายหล่อก็ต้องสูงหน่อย
นี่เขาใส่ในไทย Daddy Club มาเนี่ย
Daddy Club
วันนี้เป็นป๊าป๊าเลโก้อ้าวไม่ตลกอ่ะ
ตลกตลกโยครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทั้งสองคนมากเลยที่เอ่อเสียสละเวลา
อันมีค่า
มีค่าก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สรุปเดี๋ยวไปเคลียร์คำถามกันต่อใน
อืมเดี๋ยวมีอะไรก็ไป
คือชอบถามมากเหรอเป็นอะไร เกิดมาเป็นคำถามหรือ อะไรเอ่ย ตอนเด็กดูคุณปัญญาหรืออะไร ชอบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันข้างหลังไม่เป็นไรค่อยไปเคลียร์ข้างหลัง
คุยไง เออ
ไม่เป็นไรวันนี้วันนี้ให้เลยหนึ่งวัน อยากถามอะไรจะตอบหมดเลย
อ่ะ งั้น
กันเองกันเอง
อ๋อ นี่ก็กันเองกันหมด
เออ
อ่ะเอางี้ cut
ไม่อันเนี้ยกัน
cut cut แล้วเดี๋ยวปิด AI ปุ๊บปิด อยู่กันแค่นี้เลย
โอ้ ดูไม่ออกเลย
ครับผมอ่ะคุณมีอะไรจะพูดสั่งสุดท้ายไหม
อันนี้
ฮะมีอะไรต้องพูดสั่งเสียง
ก่อน
รัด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 ออเดอร์รัดออเดอร์อ๋อ
last order จะปิดแล้วร้าน
รัดออเดอร์รัดออเดอร์
ทุกคนครับ เดี๋ยวอีก
คุณดูอะไรฮะ
ต่อย อีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะครับน้องตุ้ยต้องไปสอบครับทุกคนทุกคน ทุกคนนะครับพนมมือขึ้นมาครับ วันนี้
วันนี้
วันวันที่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่
วันที่หก
หกหมายถึงว่าอายุ
ก็สุ่มสุ่ม
อายุยี่สิบเอ็ด
บอกวันที่หกเมษายนคุณพูดตามวันที่หกเมษายน
วันที่หกเมษายน
อีกสองชั่วโมง
อีกสองชั่วโมง
น้องตุ้ยต้องไปสอบ
น้องตุ้ยต้องไปสอบ
ขอให้น้องตุ้ยสอบได้
ขอให้น้องตุ้ยสอบได้
แต่ถ้าทำไม่ได้
แต่ถ้าทำไม่ได้
ก็ขอให้เดาได้
ก็ขอให้เราได้
สาธุ
สาธุเออ
ขอบคุณครับสโมเตครับผม
เนี่ย last word ครับผม
มีไหมมีมีในคลิปมีใครพูดสโบเตบ้างปะ
ไอเยี่ยมไง
ไม่แปลกใจ มีอีกปะ
อะ
มีอีกปะ
คือของพี่ฮงไม่ได้ยิน
เกิดอะไรขึ้นเทคนิคเหรอ
เพราะว่าพี่หลังแกตะโกนขึ้นมาก่อน
อ๋อ คุณไปเดอะวอลซองนี่นี่
แน่นอน
พูดไปเรื่อย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
แล้วทีเนี้ย
ถ้าคริสติน่าแซ่แต้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ทีเนี้ยไปดาวมันนี้พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยกันไปใหญ่
อืม
เอาให้มันขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
X เหรอ
อ๋อเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นอะไร
X
แล้วทุกวันนี้ทุกคนเรียกว่าอะไรอะ
อะไรนะ
นม
อ้าว ก็ตามนั้นแหละ
ครับ
ครับผม
อาจจะถึงเวลาที่พวกผมต้องไปแล้ว
เฮ้ย คุณจะรีบไปไหนวะ
ได้
เอา
นี่ ยื้อด้วยมิติใหม่ งงไปดิ
คือแบบว่าก็ต้อง
ไม่เอา ไม่เอา
มีใครมีบัตร
ไม่เอา
GOT7 บ้างครับ ตอน
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ทำได้ไงอ่ะโอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับ
เออ
เสียใจด้วยนะเว้ยเราเล่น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 
หน้าล่าสุด
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ผมผมยืนอยู่
ข้างหน้าเหรอข้างหน้าเหรอ
หน้า
ไปเก็บ giveaway พอ
เอาไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็หาบัตรไปจนได้แหละ
ถ้าถ้าไม่ได้บัตรเดี๋ยวจะซื้อโดรนแทน
โอ้โห
จะบินเอา
โอเค โอเค
งั้นเดี๋ยวผมเกาะโดรนไว้ แต่เพียงได้แค่ไม่แค่เมตร
เดี๋ยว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 
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่อยู่ตรงเนี้ยยังสั่นเลยยังกล้าเกาะโดนด้วยเหรอ
ผมไม่เดินไปข้างหน้าเลยคุณเห็นไหมเนี่ย ผมผมกลัวแล้วแค่นี้แต่ไม่กลัวหรอกมีเพื่อนๆอยู่ด้วยไม่กลัวละ
อืม
กลัวละ อ้าว
อืม
ขอบคุณมากวันนี้ที่มา
ยินดีมาก โอ้โห
สโมเต
เรียกอะไรไม่ได้
คงคงไม่มีอะไรต้องพูดแล้วแหละ จริงๆแล้วอะ
ใช
จริง
่
ตกใจก็นึกว่าจะปล่อยพลัง โอ้โหเร็ว
อย่าขี้เก๊กได้ไหมอะ
ตอบก่อนแล้วเดี๋ยวหอมเลย แล้วก็บอกอ่ะงั้นกอดก็ได้ ก็กอดดีกว่า เย้
ไปด้วย
ดูตัวยี่สิบเอ็ดแล้ว
เหมือนผักเลย แครอทแครอทเฟดแล้ว
หลบจังตุ้ย เฮ้ย
อ่า
ครับผม
ไปถึงเวลาเราลา stage แล้วเลโก้
อ่ะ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 
โอ้โห เอ๊ะตรงวะ
ไม่ตรง
อ๋อ
ไปนะ
ไป
บ๊ายบาย
ไม่เอา
ไปไป
อยู่ให้ได้นะเว้ย
ฉันอยู่ได้แล้ว
โอ้ อันนี้ไม่ได้กลัวกลัวอะไรนะนี่อยากอวดเฉย
ไปเล่นมุกเชิงขิงเหรอ ครับผม
จะมี fake fan day ไปทำไมเพราะนี่มัน fake ทุกวันเลย
ผมเฟล็กอยู่แล้ว
เขา
ๆแฟน
แฟนคลับรู้ท่าท่าประจำตอนอยู่ตรงห้องซ้อมปะ
ไม่
ไม่รู้เหรอ
อยากรู้เลย
ต้องไม่ควรรู้ด้วยเหรอ
ไม่ควรรู้
พี่ตุ้ยคือนักเพาะกายคนหนึ่ง
บอกไม่ควร
ก็ได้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 
ครับผม
ไปเลโก้ไปถึงเวลา
บ๊ายบาย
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 โอ้โห
โอ้โห
โชคดีไหม
เอาแมนแมนเตะบอล
โชคดีไว้เลยบ๊ายบายขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีไว้
ตรงไหนค่ะ
ครับผม มากินน้ำผมด้วยเห็นครับเมื่อกี้
อะอะไรนะอ๋อฝั่งนู้นเลโก้คือฝั่ง
อ่า
Happy birthday to Happy birthday to
ฝากดูแลน้องผมด้วยครับ โอ้โหบ๊ายบาย
มี มีความสุขกันมากนะครับเวลา
สวัสดีครับ
ผมโดนบูลลี่นะฮะ
ครับสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณพี่โฟและเลโก้ด้วยนะคะ
ก่อนนั่งก่อน
อ๋อไปคือไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะ ครับผม ขอบคุณมากเลย ครับ จริงไม่ไปจริง ๆ ด้วย โอ้โอ้โห มีบัตร all area แล้วเนี่ยเออทำงานหน่อย เห็นไหมเห็นไหมเราไม่ใช่ staff เราไม่มีบัตรแต่นั่ง
ผมเป็นแฟน staff ครับ
ดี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 ตรงนี้ อยากจะตะโกนว่าอะไรตะโกนว่าอะไรตัดสินใจกันเองได้เลยเย้สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับสโมเตเฮ้ย ตอนเล่นจีบได้ไหมเวลาเล่นในอีเวนต์อยากให้ช่วยร้องคำว่าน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 าด้วยอ่ะ อยู่สวนสัตว์แต่ติดนกแก้วด้วยอะไรเงี้ย โอ้โหครับถามอยู่ จะถามตัวเองทำไมหรอ มีท่าด้วย คือมุกนี้ผมไม่ได้คิดเองนะรู้อย่างมันไม่ใช่ของผมนะโอ้อืมยึดบัตรฝากยึดบัตรด้วยนะจบ มันจะเป็นถามอยู่ใช่ไหมลุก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 เอามา one two three คือท่าใช่ แต่ inner มันจะบอกไม่เหมือนก็ไม่ใช่มันเหมือนเลยอะเอ่อ มีมดอยู่ในเสื้อหรือเปล่าฮะตอนนั้นฝากเช็คหน่อย มีมดอยู่ในเสื้อหรือเปล่า ครับผม นี่ สุดหล่อเสื้อขาวนะครับ โอ้ย โอ้โห อยากจะหลุดออกมาจากโฟคิง โฟอีฟเหรอ
โทษทีโทษที
แน่นอนแน่นอน คุณธนดาเจษดาคุณดูไว้นะครับ มันต้องแบบนี้ ฝากพี่ staff cap แล้วก็ใส่ไฮไลท์ด้วยดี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 ครับผม
ขอทวงสัญญาค่ะ
Yes we are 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 Yes we are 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 Yes we are are Yes we are yeah สวัสดีครับ
Yes, we are, yeah.
ว่าไงฮงชิ
In the mirror ผมใส่ all different and multi layer ข้างในผมยังมีพวกพ้องที่รอเล่น multiplayer ข้างในเนี่ยผมใส่แต่ Versace หนัง alligator แต่กระดูกข้างในผมแข็งเป็นเหล็กแบบนั้นก็ Terminator
นี่เด็กกู
แค่ตัวเอง bro
ชอบเพลงนะไม่ชอบผม สวัสดีครับอ่าครับผม สวัสดีครับโอ้พักแป๊บนึงนะปิดเพลงก่อนก็ได้ครับ นี่เน้นมันไว้ก่อนเนื้อช่างมัน ผมคิดแค่ แค่ลมเบาๆที่พัดผ่าน ครับ เราลองเปิดนะ.